น้องทักมา บอกถามว่ามาจากไหนนราธิวาส
เมื่อคืน
อ่ะ
ยายเพิ่งเสียชีวิต
เดี๋ยวเอาดีๆ
จริง
เสร็จ
ผมก็เลยต้อง
แล้ว
หาเงินกลับบ้าน
เอาดีๆ อันนี้คือดีสุดเฟี้ยวเลย มั่นใจไหมว่าแท้ กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้พี่ชูจับไปแบบว่า
100%
100% คือแท้แน่ๆน้องทักมา บอกถามว่ามาจากไหนนราธิวาส
มาได้ ก็อยู่ที่ไหนนะพี่ตรงนี้
แล้วก็ถม
นครปฐม นี่เจ้าของร้าน
เฮ้ย แต่เราเข้ามาหาพี่ก่อน พี่ยังไม่เก็ตว่าเรามาจากไหนเนี่ย
นราธิวาส
นั่นละเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์มาจากนราธิวาส
ไม่ใช่ผมมาอยู่นะอยู่อะไรนะ อยู่สมุทรสาคร
อ๋อพี่ตกใจนึกว่ามาจากนราธิวาสโอเควันนี้มายังไงมาเข้ามา
อยู่กระทุ่มแบน
อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
ผมชื่อมีนครับ
น้องมีนเนี่ย
ได้ครับ
มาจากนราธิวาสแต่
สวัสดีครับ
ขายขนมอยู่ มหาชัย
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร แล้วนี้พกขนมมาด้วยแล้วก็
ใช่เพราะว่า เวลามาปุ๊บผมก็จะได้ขาย
ขายไปด้วยอ๋อ
ขากลับไง จะได้ไม่เสียเวลา
แล้วปกติขายที่ไหนขายยังไง
ขายตามร้านอาหารตามผับตามนี้ครับตามตลาด
อ๋อ ตามร้านอาหาร
ใช่ครับ
อ๋อแบบร้านนั่งกินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้ต้องอุดหนุนแล้ว อันนี้น้องก็จะขาย
อันนี้ของแท้จากนราธิวาสเลย
โอ้แจ๋วเลยเดี๋ยวพี่ขอนำเสนอหน่อยนะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
มันเป็นข้าวเกรียบปลาทู
เขาเก็บปลาทู
ไม่เหม็นคาวครับ
เขาเก็บปลาทูหนึ่งเท้าด้วย
ของแท้ แป้งน้อยปลาเยอะ
อันนี้ขายยังไง
อันนี้ผมรับเข้ามา
เราขายเท่าไหร่
45ขาย60
60อ๋อ
ผมได้กำไร15 บาท
เฮ้ย เก่งมากอันนี้ขาย60นะถ้าใครอยากได้ก็ ผ่านพี่ชูก็ได้เดี๋ยวดีลกับน้องให้60 บาทพี่ชูไม่เอาอะไรหรอกแต่ช่วยน้องๆนะครับ
ถ้าแบบว่าถ้าใครอยากซื้อบอกว่ามาจากพี่ชุเดี๋ยวผม ลดให้
มันต้องอย่างนี้แล้ววันนี้คือตั้งใจจะมาหาพี่ชูด้วยแล้วก็เอาของมาขายด้วยแล้วก็แวะขายของนี้ไปด้วย
ใช่ครับ
โอ้แจ๋วเลยไหนมีอะไรมาขายมีอะไรมาให้พี่ชูขายบ้างมาขายให้พี่ชูบ้าง
ผมว่าตอนนี้อ่ะที่ว่าผม เมื่อคืน
อ่ะ
ยายเพิ่งเสียชีวิต
เดี๋ยวเอาดีๆ
จริง
เสร็จ
ผมก็เลยต้อง
แล้วเอา
หาเงินกลับบ้าน
เสียชีวิตเสียเมื่อคืน
ใช่ครับแล้วก็เอาไว้งานสวยด้วยไง
เอา อ๋อโอ้ยเสียใจด้วยเสียใจด้วยแล้วยายอยู่ที่ไหนยายอยู่ที่ไหน
แล้วก็ ใช่ครับ อยู่นราธิวาส
นราธิวาส
ใช่ครับ
ก็คือ มาหา ขายของเอาเงิน
จะเอาเงินไป
กลับบ้านด้วย
กลับบ้าน
อ๋อโอเคโอเคงั้นมีอะไรบ้างนะ
เดี๋ยวผมยังมีอีก
อันนี้ เอาโอเคไปเอามา
อยู่ใต้เบาะ
เอาไปเอาอันนี้พี่เปิดดูได้ไหม
เดี๋ยวเบิกพร้อมกันได้ไหม
เอาได้ครับ น่ารักมากทีแรกตกใจน้องชื่อน้องมีนบอกว่ามาจากนราธิวาสอ๋อน้องมาจากนราธิวาสแต่มาพักอยู่ที่ สมุทรสาครแล้วก็ขายพวกอันนี้ด้วยถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวอุดหนุนได้นะครับในไลน์ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะช่วยอุดหนุนด้วยเดี๋ยวทีเนี้ย น้องมีของมาขาย ทีแรกตกใจนึกว่ามาจากนราธิวาสขับมอเตอร์ไซค์มาโอ้กู มาเดี๋ยวน้องมีของมาขายนะครับอันนี้คือขาย
ของที่ผม รื้อจากบ้านมาไอ้ใช่ครับที่ผมซื้อ
อ๋อ โอเค
ไว้ใช้
อันนี้ อ๋ออันนี้ก็เป็นพวกรีวายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานรีวายแท้อันนี้พวกนี้แท้อยู่แล้ว
แท้
ก็ขายอันนี้มีต้องมีเล็กๆน้อยๆก็ขาย100 กว่าบาท อันนี้นะก็มีพวกกางเกงทรงช่าง อันนี้ก็100 กว่าบาทอันนี้คือขายหมดเลยเหรอ คิดราคามายังเนี่ย
ยังครับ
ยังเลยเหรอ
ให้พี่จุตีราคาเลย
ราคาเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นกางเกงที่พวกนี้เป็นของแท้หมดเลยนะครับแต่เป็นกางเกงที่ ไม่ได้หายาก โอเคนะก็มีกางเกงพวกนี้ใช่ไหม
แต่มีตัวหนึ่งตัวเด็ดที่บอกไว้นั่นน่ะ
ไหนโชว์เลยโชว์เลยไหนตัวเด็ดมา
อยู่ในกระเป๋า
เอาโชว์มาโชว์มา โชว์มา
มี
<laughs> เอาดีๆ อันนี้คือดีสุดเฟี้ยวเลย มั่นใจไหมว่าแท้ กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้พี่ชูจับไปแบบว่า
100%
100% คือแท้แน่ๆ
แต่ไม่รู้ดิผมก็ไม่รู้แต่ผมว่า
อยากให้มันแท้อยากให้มันแท้
ผมดูที่กระดุมที่ผมดูคลิปพี่ชูสอน ว่าเลขกระดุมแล้วก็เลขป้ายตรงกันไหม
ไม่กดนะถ้าบอกว่า ไม่ต้องไม่กดนะ
ปลอม
อันนี้ไม่แท้
ไม่แท้เหรอ
ไม่แท้ นี่ก็เป็น DY ไม่แท้นะครับ โหเสียดายถ้าแท้มีหลายพันนะที่บอกกับพี่ในไลฟ์ใช่ไหม
แต่มันเป็นริมแดงอะไรด้วย
ถ้าแท้มีหลายพันเลยพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่
บิ๊กอีด้วยไง
ถ้าแท้หลายพันเลยแหละ อยากให้แท้แต่มันไม่แท้ ที่เซอร์ไพรส์คือน้องน่ารักมากส่วนอันนี้แท้ไม่แท้ไม่เป็นไรเพราะพี่ชูรับซื้ออยู่แล้ววันนี้ถือว่ามาร้านพี่ชูก็ไม่ผิดหวังนะเดี๋ยวพี่ช่วยอุดหนุนอันนี้แล้วก็ present กับน้องมีนด้วยนะครับน้องมีนมีช่อง TikTok ใช่ไหมได้ขายใน TikTok มันไม่ได้ขายใช่ไหมเดี๋ยวแท็กชื่อไว้แล้วกัน
เพิ่งว่าจะมาเรียนรู้กับพี่ชูนี่แหละว่าสอน
โอเคงั้นเดี๋ยว พี่แท็กไว้ในคลิปด้วยเผื่อใครที่ เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะติดตามน้องเผื่ออนาคตน้องจะได้ขายพวกนี้ด้วยนะเอาเป็นว่าวันนี้เซอร์ไพรส์มากยินดีมากที่น้องแวะมาร้านนะครับ ก็น้องบอกว่าเกินมานานแล้วนะบอกว่าจะมาหาพี่ชูใช่ไหม
ใช่
เกินมานานแล้วพี่จำได้ก็วันนี้ได้เจอกันแล้วก็เดี๋ยว ให้มาดูกันแล้วว่าพี่ชูทำงานยังไงว่าขายอะไรยังไงบ้างแล้วก็อันนี้ส่วนรับซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ไม่ได้บอกราคาแต่ก็เป็นราคาที่พื้นฐานที่รับซื้อปกติอยู่แล้วเซอร์ไพรส์มากโอเคครับถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากจะอุดหนุนน้องก็กดติดตามเดี๋ยวแท็ก ชื่อ TikTok น้องไว้นะครับ